สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่กำลังติดตามรับชมช่องอธิภัทร นนทภาครับวันนี้เรามาอยู่ที่ประตูชัย นั่นนะครับป้ายประตูชัย จังหวัดแพร่ครับอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า เราจะได้เมนูอะไรครับเจนนี้มาดูบรรยากาศของตลาดประตูชัยครับ
มีอะไรให้ทำข้างบนร้อนที่
ได้เลย อันนี้เมนูมีอะไรบ้างเอ่ย
มียำครับผม
มียำ
ครับ
โอเคเมนูยำ
มีกับข้าวสุก
แปดสิบมีแปดสิบมีหกสิบบาทเนาะ
ครับผม
โอเคครับ
ยำน้ำปลาร้าครับผม
ครับผม
มีกับข้าว
ตลาดตรงนี้เราเปิดทุกวันไหมครับ
เปิดทุกวันครับ
เปิดทุกวันกี่โมงถึงกี่โมงครับ
มีทุกวัน เริ่มตั้งแผงตั้งแต่สามโมงสามโมงเป็นต้นไป
อ๋อบ่ายสามจนถึง
จนถึงเที่ยงคืน
เที่ยงคืนเลยโอเคครับเดี๋ยวผมแวะมาเนาะขอบคุณครับ
ครับ ครับ
เมนูหลากหลายตรงนี้เขาเรียกมะม่วงอะไรเอ่ยเนี่ยมะม่วงเบา
มะม่วงเบาจ้ะ
ขายยังไงครับ
มะม่วงเบานี่จะมีชุดละหกสิบชุดละร้อย
อ๋อชุดละหกสิบชุดละร้อยโอ้น้ำจิ้ม
จ้ะเฉพาะมะม่วงก็กิโลละสองร้อยจะเป็นมะม่วงของปากใต
ใช่ใช่ช่วงนี้ของแพง้ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
น้ำจิ้มน่าทานมากเลย
สดสด
นี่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 สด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 ไหมก็อย่าลืมแวะมาชื่อมีชื่อร้านไหม
อ๋อไม่ได้มีชื่อร้านค่ะแต่อยู่ประตูชัยนี่มีอยู่ร้านเดียว
โอเค เข้ามานี่ก็เป็นร้านที่สองโอเคครับมีร้านเดียวตรงนี้
ขอบคุณมากค่ะ
หวานเจี๊ยบเลยอย่าลืมแวะมากันนะครับ อยากทานของอร่อยต้องมาร้านนี่เลย
ทานของอะไรประตูชัยไป
ตรงนี้ก็จะเป็นศาลเจ้าพ่อแสนชัยครับโอเคครับไปเราตามไป วันนี้เรามีนางเอกช่องมาหายรีบรีบรีบไปไหนละนู่น มีของกินเยอะแยะของใช้ นะครับที่ที่นั่งเจ้าพ่อแสนชัยสาธุสาธุ ไปตามไปเลยครับ เมนูนี้เมนูผมชอบทั้งนั้นเลย มีไก่ย่างมีปลาทอด ของอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย เนี่ยครับ
สองสามสี่แปดสิบครับ
ราชาออย ป้ายนะครับตลาดเทศบาลเมืองแพร่ อาหารสะอาดรสชาติดีราคาไม่แพง อันนี้ก็จะเป็นป้ายอาหาร สะอาดรสชาติดีราคาไม่แพงตลาดสดเทศบาลเมืองแพร่ครับ นี่ก็จะเป็นเต้าหู้นมสด ราคาไม่แพงร้านเต้าหู้นมสดอร่อยอร่อยครับ
ผู้อาจารย์ชัดจังคะตอนกลางคืน
โอ้นี่น่าทานมากเลยของกระจุกกระจิก ขนม มะพร้าว นี่มาสะดุดตาร้านนี้
อันนี้
อันนี้หมกอะไรพี่นี่เขาเรียกอะไร
อันนี้ห่อนึ่งไก่
ห่อนึ่งไก่ห่อเท่าไหร่พี่
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
กับข้าวนี่ถุงละยี่สิบ
อ๋อ อันนี้ล่ะพี่อะไร
อันนี้ข้าวเหนียวสังขยา
ผม
อันนี้แหนม อันนี้สุก อันนี้ดิบ
ผมเอาห่อนึ่งไก่อันหนึ่งเดี๋ยวขายให้พี่เขาก่อนแล้วก็ข้าวเหนียวห่อหนึ่ง
ครับ ครับ
วันนี้เรามาเมืองแพร่เราก็มากินอาหารทางเหนือทางแพร่นะครับ
ห่อนึ่งไก่
ได้เนาะ
ยี่สิบบาทยี่สิบบาทค่ะ
อ๋ออ่าอ่าแนะนำร้านหน่อยอยู่ตรงไหนเอ่ย
เยอะแยะเลยค่ะเนี่ย
นี่
สิบบาทแค่นั้นแหละค่ะเนี่ย
ครับครับ โอเค พี่ครับผมเอา
อะไรอีกครับ
อันอันนี้เป็นเป็นตับหรือเป็นอะไร
ตับหมู
อันนู้นล่ะ
อันนี้ตับไก่ อันนี้หมูปิ้ง
เอาหมูปิ้งหมูปิ้งอันหนึ่งแล้วก็
ปิ้งไม้ห้าบาท
อ่าหมูปิ้งอันหนึ่งแล้วก็ตับไก่อันหนึ่ง
ตับไก่อันหนึ่งครับ
โอเคเอาประมาณนี้ก่อนให้ผมนั่งอยู่ในใกล้ๆนี่แหละ
ครับ แค่นี้เนาะ
ครับผมทั้งหมดเท่าไหร่พี่
เดี๋ยวนะ ยี่สิบห้า สามสิบ สี่ ห้า ทั้งหมดห้าสิบ
ทั้งหมดห้าสิบบาทอิ่มนี้วันนี้ครับ นี่ครับเมื่อกี้ได้ข้าวเหนียวแล้วแต่เราก็ยังอยู่ที่ ราชาลอยนี่ครับร้านราชาลอย ได้เมื่อกี้โรงแรมเขาแนะนำมานะเมื่อกี้โรงแรมแนะนำมาถามโรงแรมว่าร้านไหนอร่อยสุดแถวนี้เขาแนะนำร้านนี้ครับราชาลอย อันนี้เรามีเมนูเด็ดแนะนำเมนูอะไรพี่
บะหมี่หมูกรอบหมี่เกี๊ยวอะค่ะ
อ๋อ
กรอบข้าวหมูแดงนี่ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวผมสั่งแล้วไปที่โต๊ะก่อนนะครับ เนี่ยผมได้มาห่อนึ่งไก่ ห่อนึ่งไก่แล้วก็หมูปิ้ง ตับ ปิ้งแล้วก็ข้าวเหนียวส่วนอาจารย์พิมพ์ได้ เนี่ยครับก๋วยเตี๋ยว
ได้เส้นเล็กหมูแดงแล้วก็หมูหมักร้านราชาลอยค่ะอร่อยมากค่ะน้ำซุปก็อร่อย
โอเคครับอร่อยอร่อยโอเคครับเดี๋ยวทานกันเดี๋ยวค่อยเดินต่อ
ฝั่งโน้นเราไม่ได้เดินดูมันมีอะไร
อิ่มแล้ว ได้เวลาเดินต่อ หมดไปห้าสิบบาทครับ
อันนั้นคือร้านอะไร
อิ่มแล้วครับตอนนี้เราก็มาดู เมนูตรงนี้ เดี๋ยวมาถามนางเอกช่อง สั่งอะไรกันเอ่ย
ได้ กินแล้วค่ะ
โอเค
หนู
ไปพาท่านผู้ชม ครับได้เดินชมบรรยากาศหาอาหารอร่อยๆทาน ตอนนี้ก็จะเป็นร้านเย็นตาโฟ ร้านเย็นตาโฟ อันนี้จะเป็นวงเวียนเล็กๆนะครับวงเวียนเล็กๆนะครับมีประดับไฟสวยงามครับ
คุณพี่ค่ะจำได้แล้วค่ะ
ตอนนี้เราเข้าดูได้ไหม กลางคืนเข้าได้ไหมครับ อ๋อไปอาจารย์พิมพ์
มาครั้งที่สองแล้วค่ะ ปีนั้นที่ศิลปะหัตถกรรมนักเรียนก็มา
แล้ว
ค่ะ อันนี้รอบนี้ตอนนี้จะเปิดให้ดูสองชั้นค่ะ ชั้นแรก
อ๋อเดี๋ยวเราพา เดี๋ยวให้ลูกๆกินข้าวอิ่มก่อนแล้วค่อยเข้าไปดูดีไหม
อ่าดีๆเดี๋ยวให้นักเรียนทานข้าวอีกก่อน
หรือเราจะขึ้นไปดูก่อน
จะได้ไปพร้อมกัน อ่ะ
เออเดี๋ยวค่อยมาพร้อมกันหรือไง ประตูชัยเวียงพลนคร แพร่ประตูชัยเวียงพลนครแพร่ ก็ประดับไฟสวยงามนะครับ นี่ จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นยาจีน ป้าแป้งเย็นตาโฟคนเยอะมาก ร้านก็เปิดช่วงบ่ายๆนะครับประมาณ สิบห้านาฬิกาจนถึงเที่ยงคืนนะครับ โอ้มีปลาหมึกย่างแล้ว
ที่ไปเติมน้ำมันกันนะ
อุ้ยน้อง น้องร้านนี้แสดงว่าอร่อยนี่คนเยอะมากเลย
เอ้าเยอะทุกร้าน
เนาะ
อืม อันนั้นคือร้าน อันนี้คือร้านอะไรขนมปังปิ้งเหรอไม่ใช่
คนเยอะมากใช่
อันนี้ร้านอะไรอะคะ อันนี้ร้านอะไร นี่เนี่ยเขาบอกข้าวเหนียวมะม่วง
นี่เป็น ผลไม้ กล่องละเท่าไหร่ครับ
อันนี้กล่องเท่าไหร่คะ เจ็ดสิบบาทค่ะ เอาข้าวเหนียวสอง เหมือนกันเนาะทุกอันนะคะเจ็ดสิบบาท
กล่องละเจ็ดสิบบาท
อันนี้มันเป็นทุเรียนค่ะ
อ๋อทุเรียน เนี่ยเราก็จะเอานี่นะอาจารย์พิมพ์เนาะ
อ่าได้
อ่าผลไม้รวมแพ็คหนึ่งครับ มันมีหลายๆอย่างรวมกันเท่าไหร่นะยี่สิบ ยี่สิบห้าใช่ไหม
ค่ะ
โอเคครับ
วันนี้เรากินข้าวก่อนก็เลยขนมก็เลยน้อยหน่อย
อืม
ต้องดิ่งดิ่งดิ่งมาก่อน
ลูกค้าเยอะมาก คนแน่นทุกร้านครับ ร้านนี้ก็ยาวมานะครับ หลายร้อยเมตรครับ เดี๋ยวจะมีข้าวหมูแดงหมูกรอบข้าวมันไก่ เกี๊ยวปูบะหมี่เกี๊ยวหมูแดง ไส้กรอกอีสาน อันนี้เป็นโคตร โคตรกะเพรา โคตรกะเพรา เจอร้านนี้ โคตรกะเพราโหน่าจะอร่อยมากเลย เดี๋ยววันหลังมากิน แล้วไปดูบรรยากาศ ยามค่ำคืน ที่นี่เมืองแพร่ ประตูชัยเมืองแพร่ คาวบอย
ซ่าก็อร่อยครับ
เคบับ
ปีกไก่กุ้งขุนทอดก็ดีครับลาซานญ่าฮอทดอกก็ดีครับ ครับหมูบาร์บีคิวไก่บาร์บีคิวพริกไทยดำมีครับ รายการเยอะนะครับชมเมนูก่อนได้ครับ
วันนี้เราอยู่ที่ร้านอะไรพี่
เอ่อร้านสเต็กคาวบอยครับ
ที่คาวบอยเอาพี่โฆษณาเหมือนพี่พูดเมื่อกี้นี่ ติดใจมากเลย
<laughs> ก็ก็มาทานดูก่อนนะมาชิมดูก่อนรับรองอร่อยไม่ผิดหวังครับ
มีเมนูเด็ดอะไรบ้างพี่
มันมีอ่าก็มีปีกไก่คุกปูนทอดเด็กชอบถ้า hot shop นี่มีชื่อหน่อยครับ
นี่นะ
ฮอตช็อปแล้วก็ผัดขี้เมาทะเลก็มีครับ
โอเคครับ
มีมีไก่มีหมูมีปลาก็มีครับ เอ่อแล้วว่า มีเอ่อพวกเซตก็มีมีจาน big ก็มีนะครับ big สามร้อยกว่าบาทครับ
อืม
จาน big ครอบครัวครับ
โอเคครับขอบ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
นี่ นึกอะไรไม่ออกต้องบอกสเต็กคาวบอย
ครับผม
โอเคครับเปิดกี่โมงถึงกี่โมงพี่ เปิดกี่โมงถึงกี่โมง
อ่าก็สี่โมงครึ่งครับตอนเย็นฮะแล้วก็ถึงเก้าโมงเก้าโมงครึ่งตอนกลางคืนครับ
สี่โมงเย็น โอเคครับผมขอบคุณครับ
ขาย
ครับท่านผู้ชมครับ อี พี นี้ก็พาท่านผู้ชมมา ประตูชัยนะมาทานข้าวเย็นกันนะครับก็อย่าลืมนะครับท่านที่อยู่ เมืองแพร่นะครับหรือว่า เอฟ ซี ทางภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ทั่วโลกนะมาเที่ยวเมืองแพร่ก็ต้องมาที่นี่ครับ เมืองแพร่ไม่เคยหลับไหลครับอยู่ที่ประตูชัยเมืองแพร่ครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่การรับชมนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องอธิภัทร นนทะภาครับสำหรับ อี พี นี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ